สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ วันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านกับพี่พบกันกับ อี พี เก้าเจ็ดเจ็ด กันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆค่ะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะพี่จ๋าเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ค่ะแอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ สะดวกปลายทางค่ะพี่ โทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้ค่ะ วันนี้ก็มีพระไม้พี่ได้รับชมกันหนึ่งชุดค่ะพี่จ๋าเช้าวันที่แปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ หมายเลขหนึ่งเป็นพระปิดตาสังคติวัดหนังนะคะพี่จ๋าปิดตาสังคติค่ะพี่ องค์นี้เป็นข้อมูลจากเจ้าของนะคะพี่จ๋า เก่าสวยเลยค่ะเป็นเนื้อตะกั่วค่ะพี่ ปิดตาสังคติค่ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่หกร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่สองนะคะพี่เป็นพระวัดตะไกรนะคะพี่จ๋าหน้าฤาษีค่ะ พระวัดตะไกรค่ะพี่จ๋าอันนี้ข้อมูลจากเจ้าของนะคะพี่แม่บ้านสอบถามเจ้าของเขามาค่ะ พระวัดตะไกรหน้าฤาษีค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่สองค่ะ แบ่งปันนะคะพี่แบ่งปันอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะหมายเลขสามเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรสองสี่หกศูนย์ค่ะ หลวงพ่อโสธรเมืองฉะเชิงเทราค่ะพี่ พ่อโสธรสองสี่หกศูนย์นะคะพี่จ๋าเก่าสวยเลยค่ะ แบ่งปันค่ะพี่หลวงพ่อโสธรหมายเลขสาม แปดร้อยบาทค่ะหมายเลขสี่เป็นพระมเหสวนเนื้อตะกั่วค่ะ พระมเหสวนค่ะพี่จ๋าเป็นเนื้อตะกั่วเก่าๆเลยค่ะ เก่าสวยค่ะพี่พระมเหสวนหมายเลขสี่แบ่งปันอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะหมายเลขที่ห้าเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะพี่จ๋า มีรอยจานหน้าหลังค่ะพี่ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะ หมายเลขที่ห้านะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญมีรอยจานค่ะ จานเต็มหน้าหลังค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อกวยค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อกวยนะคะพี่ ด้านหลังเหมือนจานเป็นรูปเอ่อหนุมานไหมคะพี่ ไม่แน่ใจนะคะพี่จ๋า หมายเลขที่ห้าแบ่งปันอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะ หมายเลขหกค่ะพี่เป็นหลวงพ่อกวยเช่นกันค่ะเป็นเนื้อฝาบาทมีรอยจานนะคะพี่ หมายเลขหกเหรียญหลวงพ่อกวยเนื้อฝาบาทค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่หกแบ่งปันอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะหมายเลขเจ็ดเป็นพระนางพญาค่ะนางพญามีแร่ดอกมะขามนะคะพี่จ๋าผุดมาโชว์ประปรายค่ะพี่ เนื้อเก่าสวยค่ะ แบ่งปันอยู่หกร้อยบาทหมายเลขเจ็ดนะคะพี่หมายเลขที่แปดค่ะแปดเป็นเหรียญหลวงพ่อทรัพย์วัดปักแรดนะคะพี่จ๋าพิษณุโลกค่ะหลวงพ่อทรัพย์หมายเลขแปดค่ะ เหรียญหลวงพ่อทรัพย์นะคะพี่จ๋า แบ่งปันค่ะพี่หมายเลขแปด เจ็ดร้อยบาทค่ะหมายเลขที่เก้าเป็นพระสมเด็จค่ะ สมเด็จเก่าหมายเลขเก้าค่ะพี่จ๋าเนื้อเก่าสวยค่ะ หมายเลขเก้านะคะพี่จ๋าสมเด็จเก่าค่ะพี่ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ค่ะพี่จ๋าหกร้อยบาทค่ะหมายเลขสิบเป็นพระสมเด็จเช่นกันค่ะ เกศทะลุซุ้มค่ะพี่จ๋า เก่าสวยหมายเลขที่สิบนะคะพี่ แบ่งปันค่ะแบ่งปันหมายเลขสิบนะคะพี่จ๋าแบ่งปันหกร้อยบาทค่ะสิบเอ็ดเป็นวัดเกตชัยโยนะคะพี่ พระสมเด็จพิมพ์วัดเกตชัยโยหมายเลขสิบเอ็ดค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋า แบ่งปันค่ะพี่ หมายเลขสิบเอ็ดนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะสิบสองเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงค่ะสองสี่เก้าแปดนะคะพี่หลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงค่ะ หมายเลขสิบสองนะคะพี่ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลขสิบสอง เจ็ดร้อยบาทค่ะสิบสามเป็นพระปรุหนังค่ะพี่จ๋าปรุหนังเนื้อตะกั่วนะคะพี่มาแบบเก่าสวยเลยค่ะพี่จ๋า พระปรุหนังค่ะ หมายเลขสิบสามนะคะพี่ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าปรุหนังหมายเลขสิบสามแบ่งปันอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะสิบสี่เป็นมเหสวนหลวงพ่อโบยนะคะพี่ พระมเหสวนหลวงพ่อโบยค่ะ แบ่งปันค่ะพี่หมายเลขสิบสี่พระมเหสวนพ่อโบยนะคะพี่จ๋าหกร้อยบาทค่ะ สิบห้าค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญพระพรหมค่ะ เหรียญพระพรหมด้านหลังมีรอยจานค่ะพี่ นี่ค่ะ พระพรหมนะคะพี่จ๋าเก่าๆเลยค่ะ นี่ค่ะพี่มีรอยจานด้านข้างมาแบบนี้นะคะพี่จ๋า นี่ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่หมายเลขสิบห้าแบ่งปันอยู่ที่สิบห้า หนึ่งพัน บาทนะคะพี่จ๋าสิบหกเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะพร้อมการเลี่ยมค่ะ ปู่โต๊ะปีสองพันห้าร้อยสิบสองค่ะ หมายเลขสิบหกนะคะพี่ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลขสิบหกเหรียญหลวงปู่โต๊ะค่ะแบ่งปันอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะสิบเจ็ดเป็นพระรอดพร้อมเลี่ยมค่ะพี่จ๋า เลี่ยมใช้งานนะคะพี่เก่าๆเลยค่ะ เป็นเนื้อออกสีดำนะคะพี่จ๋า ไม่ชัดเจนกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่ๆยังไงรบกวนโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะหมายเลขสิบเจ็ดนะคะพี่จ๋าหกร้อยบาทค่ะสิบแปดเป็นเต่าหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองค่ะ เต่าหลวงปู่หลิวนะคะพี่จ๋า สองพันห้าร้อยสามสิบห้าค่ะพี่ คือมาแบบเก่าๆได้มาแบบนี้เลยค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าปู่หลิวหมายเลขสิบแปดค่ะ แบ่งปันอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะสิบเก้าเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดพร้อมเลี่ยมค่ะพี่จ๋าปู่ทวดหลังพระอาจารย์ทิมนะคะพี่ มาพร้อมการเลี่ยมค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ ไม่ชัดเจนโทรกันเข้ามาทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านถ่ายรูปเพิ่มเติมให้นะคะพี่หมายเลขสิบเก้าค่ะพี่จ๋าแบ่งปันที่แปดร้อยบาทค่ะยี่สิบเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพสองสี่แปดสองค่ะ เลี่ยมจับขอบเงินนะคะพี่ สภาพใช้เลยค่ะพี่จ๋า แบ่งปันอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทหลวงพ่อเดิมค่ะหมายเลขยี่สิบเอ็ดเป็นเสมาพ่อเดิมสองสี่แปดสองเอ้ยสองสี่เจ็ดศูนย์ค่ะพี่จ๋า เป็นเหรียญเนื้อเงินหลวงพ่อเดิมค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพสองสี่เจ็ดศูนย์ค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะ แบ่งปันอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะพี่จ๋ายี่สิบสองเป็นพระผงสุพรรณค่ะพี่ผงสุพรรณนะคะพี่จ๋าเนื้อเก่าๆเลยค่ะ ผงสุพรรณนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่ยี่สิบสองค่ะ แบ่งปันค่ะพี่ยี่สิบสองค่ะพี่จ๋าแบ่งปันหกร้อยบาทค่ะยี่สิบสามเป็นเหรียญหลวงปู่ศรีอายุยืนค่ะพี่ปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะคะเป็นเนื้อนวะค่ะ ปู่ศรีปีหนึ่งเจ็ดค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญอายุยืนค่ะ เก่าสวยค่ะพี่ สิริ อายุหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีค่ะพี่จ๋าหลวงปู่ศรีค่ะ เป็นเนื้อนวะปีหนึ่งเจ็ดนะคะพี่แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี อยู่ที่เก้าร้อยบาทค่ะหมายเลขยี่สิบสี่นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่เผือกค่ะพร้อมเลี่ยมค่ะพี่จ๋าปู่เผือกวัดทองนพคุณค่ะ เลี่ยมเก่าเลี่ยมไว้นะคะพี่จ๋า ไม่ชัดเจนติดต่อกันเข้ามาค่ะพี่ทักไลน์ได้เดี๋ยวแม่บ้านถ่ายรูปเพิ่มเติมให้ค่ะ สองสี่หกสามค่ะพี่ หลวงปู่เผือกวัดทองนพคุณค่ะ หมายเลขยี่สิบสี่แบ่งปันอยู่แปดร้อยบาทนะคะพี่ วันนี้มีมาให้พี่ได้รับชมกันทั้งหมด ยี่สิบสี่ รายการครบแล้วนะคะพี่สาช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ วันนี้ก็ขอจบคลิป อี พี เก้าเจ็ดเจ็ด ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีจ้า